อย่าลืมกดติดตามช่อง Prime Tech Video เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของเทคโนโลยีล่าสุดและการรีวิวที่ครบถ้วนสำหรับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ Prime Tech Video ที่นี่คือพื้นที่ที่เทคโนโลยีมาพบกับความเรียบง่ายและนวัตกรรมที่ถูกอธิบายให้เข้าใจง่ายสำหรับทุกคนที่อยากอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับแกดเจิตใหม่ๆรอบโลกวันนี้เราจะมาพูดถึง Nokia เอ็น เจ็ดสิบสาม ห้าจี รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะสร้างกระแสอย่างมากสำหรับแฟนๆโนเกียแล้วมือถือรุ่นนี้ไม่ใช่เพียงสมาร์ทโฟนธรรมดา แต่มันคือการกลับมาของหนึ่งในตำนานมือถือที่โด่งดังที่สุด พร้อมการยกระดับสู่ยุคอนาคตที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานยุคใหม่ได้อย่างสมบูรณ์ สิ่งแรกที่สะดุดตาเกี่ยวกับ Nokia เอ็น เจ็ดสิบสาม ห้าจี คือดีไซน์ Nokia ยังคงเอกลักษณ์ในด้านความแข็งแรงและคุณภาพการประกอบที่ดีเยี่ยม ขณะเดียวกันก็ดีไซน์ให้ดูสดใหม่ ทันสมัยเหมาะกับปี สองพันยี่สิบห้า ตัวเครื่องบางพรีเมียม และจับถนัดมือหน้าจอเป็นแบบ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วให้สีสันสดใสคอนทราสต์จัดเต็ม และการแสดงผลลื่นไหลด้วยอัตรา refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการดูหนัง เล่นเกมหรือใช้งานทั่วไปอีกทั้งยังรองรับ เอช ดี อาร์ สิบ บวกทำให้การรับชมคอนเทนต์สมจริงและเต็มอรรถรส ด้านประสิทธิภาพ Nokia เอ็น เจ็ดสิบสาม ห้าจี มาพร้อมชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปด Gen สาม รุ่นล่าสุดที่ให้ความเร็วและประสิทธิภาพสูง การทำงานหลายแอปพร้อมกันไหลลื่น การเล่นเกมที่กราฟิกสูงก็ทำได้ดีไม่มีสะดุด ตัวเครื่องมีหลายรุ่นย่อยให้เลือก เริ่มตั้งแต่แรม แปด กิกะไบต์ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ไปจนถึงแรม สิบสอง กิกะไบต์ รอม ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ เหมาะกับการใช้งานที่หลากหลาย และยังสามารถเพิ่มความจุผ่าน microSD card ได้ซึ่งถือเป็นจุดเด่นที่แฟนๆโนเกียชื่นชอบ กล้องก็ยังเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของโนเกีย โดย Nokia เอ็น เจ็ดสิบสาม ห้าจี รุ่นใหม่นี้มาพร้อมชุดกล้องหลัง สี่ ตัวกล้องหลักความละเอียด หนึ่งศูนย์แปด เอ็ม พี กล้องมุมกว้าง สี่สิบแปด เอ็ม พี กล้อง telephoto สิบสอง เอ็ม พี ซูม optical ได้ถึง ห้า เท่า และกล้องจับความลึก ห้า เอ็ม พี ถ่ายภาพได้คมชัดสีสันสวยรายละเอียดครบแม้ในที่แสงน้อยด้วย เอ ไอ ประมวลผลและโหมดกลางคืนที่ฉลาดยิ่งขึ้นกล้องหน้า สามสิบสอง เอ็ม พี รองรับการถ่ายวิดีโอ สี่ เค และมีโหมดเสริมความสวยงามเหมาะสำหรับคอนเทนต์ครีเอเตอร์และสาย vlog แบตเตอรี่ก็ถือเป็นจุดแข็งของรุ่นนี้ ด้วยความจุ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมแปร์ชั่วโมงใช้งานหนักๆได้ทั้งวันโดยไม่ต้องชาร์จบ่อย และเมื่อถึงเวลาชาร์จก็รองรับชาร์จไว หกสิบห้า ดับเบิลยู ที่สามารถชาร์จจาก ศูนย์ถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาเพียงประมาณครึ่งชั่วโมง รองรับการชาร์จไร้สาย และยังมีฟังก์ชัน Reverse Wireless Charging ที่สามารถแบ่งพลังงานไปชาร์จอุปกรณ์เสริม หรือแม้แต่สมาร์ทโฟนเครื่องอื่นได้อีกด้วย ด้านการเชื่อมต่อครบครันรองรับ ห้าจี ครอบคลุมทุกย่านความถี่ Wi-Fi หก อี สำหรับการเชื่อมต่อที่รวดเร็วและเสถียร Bluetooth ห้าจุดสาม เชื่อมต่ออุปกรณ์ได้อย่างราบรื่น และ เอ็น เอฟ ซี สำหรับการจ่ายเงินแบบไร้สัมผัส ที่สำคัญยังคงมีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร ที่หลายแบรนด์เลิกใช้ไปแล้ว ซึ่งถือเป็นข้อดีสำหรับผู้ใช้ดั้งเดิม ด้านซอฟต์แวร์ตัวเครื่องมาพร้อม Android สิบห้า ตั้งแต่แกะกล่องรับประกันอัปเดตระบบปฏิบัติการใหญ่ สาม เวอร์ชันและอัปเดต patch ความปลอดภัย สี่ ปี เสียงก็ดีไม่แพ้กันมีลำโพงสเตอริโอที่ปรับจูนโดย Dolby Atmos ให้มิติของเสียงสมจริงดูหนังหรือเล่นเกมได้เต็มอรรถรส ระบบความปลอดภัยมีทั้งเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้จอ และระบบสแกนใบหน้า ตัวเครื่องได้มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด แข็ง